การพัฒนาพื้นที่รอบสถานีรถไฟโมเดลไหนที่คู่ควรกับสถานีรถไฟความเร็วสูงชลบุรี เปิดแนวคิดระดับโลก สาม ซี เอส เพื่อบริหารจัดการพื้นที่ที่ควรนำมาใช้พัฒนาพื้นที่รอบสถานีรถไฟความเร็วสูงชลบุรี บทความของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญเชิดยังได้กล่าวถึงแนวคิดการออกแบบและการจัดการในระดับโลกที่ควรนำมาปรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟความเร็วสูงชลบุรี คือสุทธิส สองพันสิบห้า ได้กล่าวถึงการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีขนส่งมวลชนว่าเป็นกุญแจสู่ชุมชนที่มีประสิทธิภาพที่มีความยั่งยืนและเท่าเทียมกันด้วยการจัดลำดับความสำคัญของ สาม ซี เอส กระชับประสานและเชื่อมโยงโดยหลักการนี้มีอะไรกันบ้างด้านการขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพระบบการขนส่งสาธารณะจะต้องเชื่อมต่อผู้ใช้จำนวนมากเข้ากับเมืองโดยวิธีที่สะดวกสบายมีประสิทธิภาพและราคาไม่แพงการขนส่งที่คล่องแคล่วเป็นการดึงดูดให้เกิดการเดินเท้าหรือปั่นจักรยานเพื่อลดการใช้ยานพาหนะในทางระยะสั้น การจัดการด้านการใช้รถยนต์การจัดการด้านการใช้รถยนต์และลานจอดเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้สัญจรบนทางเท้าและทางข้ามการประสานกันของพื้นที่ใกล้เคียงและอาคารที่มีประสิทธิภาพเป็นการประสานกันของพื้นที่อาคารเพื่อสนับสนุนการเดินทางระยะสั้นด้วยเท้าหรือจักรยาน ศูนย์ที่พักอาศัยและพื้นดินที่มีชีวิตชีวาชุมชนเมืองที่ยั่งยืนจะต้องมีความหนาแน่นเพียงพอและมีความหลากหลายของการทำงานซึ่งจะช่วยเสริมชีวิตที่อยู่อาศัยพื้นที่สาธารณะควรเชื่อมต่อกับเครือข่ายการคมนาคมในเมืองและเป็นสถานที่ที่มีชีวิตชีวาและเป็นศูนย์กลางของมนุษย์พื้นที่สาธารณะเพื่อเป็นพื้นที่ให้มีการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมระหว่างผู้ที่อาศัยในชุมชนและการพักผ่อน การมีส่วนร่วมของชุมชนและอัตลักษณ์ของกลุ่มเป็นการกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของชุมชนในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มการเคารพเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนแต่ละพื้นที่ส่งเสริมกิจกรรมสร้างความรู้สึกความเป็นเจ้าของร่วมกัน การปรับใช้ ที โอ ดี กับหลัก ห้า ดี ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเมือง ต่อมาเป็นแนวทางการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีรถไฟแบบ ที โอ ดี ไม่ใช่แค่เพียงการออกแบบพื้นที่ให้เป็นศูนย์รวมการคมนาคมเท่านั้นแต่ยังเป็นการออกแบบพื้นที่เพื่อเชื่อมโยงชีวิตคนเมืองและการเดินทางได้อย่างคล่องตัวด้วยหลักในการพิจารณา ห้า ดี ที่จะนำไปสู่การออกแบบที่ปีเตอร์คาร์ลทอปผู้คิดค้นแนวคิด ที โอ ดี ได้วางรากฐานแนวทางเอาไว้ในการพัฒนาเมืองโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่สถานีขนส่งสาธารณะอย่างยั่งยืน ซึ่งมีกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จในหลายพื้นที่ทั่วโลกแล้วอย่างเช่น Lotte Outlet สาขา Seoul Station ประเทศเกาหลีใต้ ทาคานาวะเกตเวย์และอาคารชิบูย่าในประเทศญี่ปุ่น การจะสร้างพื้นที่ ที โอ ดี นั้นขั้นแรกที่สุดคือการประเมินความหนาแน่นของประชากรในพื้นที่ว่าอยู่ในกลุ่มใดตั้งแต่พื้นที่ประชากรเบาบางพื้นที่ประชากรปานกลางจนไปถึงพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นเป็นตัวกำหนดการออกแบบนั้นอย่างเหมาะสมกับจำนวนประชากรหรือดูจากจำนวนยูนิตที่อยู่อาศัยในพื้นที่จำนวนประชากรวัยเรียนวัยทำงานและมีจำนวนนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนเท่าไหร่ จำนวนประชากรเหล่านี้จะถูกนับเป็นจำนวนผู้โดยสารที่จะเข้ามาใช้บริการสถานีขนส่งสาธารณะทั้งหมดเพื่อนำมาใช้เป็นแนวทางในการออกแบบโครงข่ายการเดินเท้าเพื่อให้เข้าถึงบริเวณสถานีได้อย่างสะดวกสบายสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนในพื้นที่ใช้จักรยานหรือใช้โครงข่ายการเดินเท้าลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ต่อมาคือความหลากหลายในการใช้พื้นที่การออกแบบให้มีการใช้ประโยชน์ในที่ดินในพื้นที่ให้มีความหลากหลายประเภทนับเป็นหนึ่งในแนวทางการพัฒนาพื้นที่ตามแนวคิด ที โอ ดี ที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาสถานีขนส่งสาธารณะในเมืองใหญ่มาแล้วทั่วโลกโดยเฉพาะบริเวณในพื้นที่ใจกลางเมืองเราจะพบว่าในพื้นที่อาคารเดียวก็สามารถเป็นได้ทั้งที่อยู่อาศัยสำนักงานเช่าศูนย์การค้าและทางเชื่อมต่อเข้าสู่บริเวณสถานีขนส่งสาธารณะ ในขณะที่พื้นที่ที่มีความหนาแน่นปานกลางหรือห่างจากใจกลางเมืองออกไปจะได้รับการจัดสรรพื้นที่ในรูปแบบที่สอดคล้องกับจำนวนประชากรขณะเดียวกันต้องมีแผนรองรับการขยายตัวของเมืองที่อาจจะไปถึงพื้นที่นั้นในอนาคตหรือบางพื้นที่อาจจะใช้เพื่อเป็นการอนุรักษ์บางพื้นที่เหมาะสำหรับการพัฒนาไปเป็นศูนย์กลางด้านการค้าไม่มีรูปแบบตายตัวสามารถปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมตามวัฒนธรรมและความต้องการของประชากรในพื้นที่ ต่อมาเรื่องของการออกแบบพื้นที่หรือการดีไซน์นอกเหนือจากเรื่องการพัฒนาพื้นที่แล้วด้านการออกแบบสิ่งแวดล้อมในพื้นที่หรือการออกแบบภูมิทัศน์ก็มีส่วนสำคัญจะช่วยให้เป็นชุมชนเมืองหรือพื้นที่ศูนย์กลางระบบขนส่งสาธารณะให้มีทัศนียภาพที่สวยงามน่าอยู่อาศัยน่าเดิน การออกแบบภูมิทัศน์นั้นตามแนวทางของ ที โอ ดี นั้นครอบคลุมการออกแบบและจัดวางพื้นที่สวนสาธารณะวางผังพื้นที่อาคารโดยดูทิศทางของแสงแดดทิศทางลมในแต่ละช่วงเวลาให้เหมาะสมกับเวลาการใช้ชีวิตของประชาชนในพื้นที่และรู้สึกได้ถึงการเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติรวมถึงการออกแบบโครงข่ายทางเดินเท้าเส้นทางปั่นจักรยานให้ครอบคลุมพื้นที่อย่างไร้รอยต่อและมีความสวยงามตลอดเส้นทางระหว่างสถานที่พักสถานที่ทำงานจนถึงบริเวณหน้าสถานีขนส่งสาธารณะด้วย ต่อมาคือเรื่องระยะทางในการเดินทางเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนหันมาใช้ระบบการขนส่งสาธารณะเนื่องจากพฤติกรรมของประชาชนในเมืองส่วนใหญ่ต้องการการเดินทางไปถึงย่านต่างๆด้วยความสะดวกสบายและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้มากที่สุดการออกแบบตามแนวทาง ที โอ ดี จึงต้องคำนึงถึงระยะทางจากสถานีย่านต่างๆของเมืองเป็นตัวกำหนดการสร้างเส้นทางหรือจุดเชื่อมต่อในการเดินทางที่เหมาะสม ยกตัวอย่างจากพื้นที่ชานเมืองเดินทางมาสถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดเพื่อเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองมีระยะทางมากกว่า สิบ กิโลเมตรแต่ด้วยระยะทางที่ห่างไกลขนาดนี้ประชาชนส่วนใหญ่มักเลือกเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลเป็นหลักการออกแบบจึงจำเป็นต้องสร้างพื้นที่จอดรถขนาดใหญ่เพื่อเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายการเดินทางจากรถยนต์ส่วนบุคคลเป็นระบบสาธารณะในการเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองเพื่อลดความแออัดบนท้องถนน แต่หากพื้นที่อยู่อาศัยมีรัศมีเพียงหกร้อยเมตรจากสถานีก็ออกแบบโครงข่ายเพื่อการเดินเท้าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากสถานีขนส่งสาธารณะ สามถึงหก กิโลเมตรก็จะต้องออกแบบเลนสำหรับการปั่นจักรยานพร้อมสถานที่จอดจักรยานโดยเฉพาะ อีกเรื่องหนึ่งเป็นความสามารถในการเข้าถึงพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นย่านการค้า ย่านสำนักงาน ย่านศูนย์ราชการ ย่านที่อยู่อาศัย และแหล่งท่องเที่ยวก็จะต้องมีเส้นทางเชื่อมต่อพื้นที่เหล่านี้ โดยประชาชนสามารถเปลี่ยนรูปแบบหรือจุดเชื่อมต่อการเดินทางไม่เกิน สาม ครั้ง ก็สามารถถึงปลายทางที่ต้องการได้ เช่นเริ่มต้นการเดินทางที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วเปลี่ยนจุดเชื่อมต่อ เป็นการเดินทางสถานีรถไฟฟ้าบนดิน เพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถเดินทางถึงสถานีที่ต้องการทำให้ผู้ใช้บริการไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางและสะดวกรวดเร็ว ไม่แพ้การเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล